สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้สาวตุ้มนำภาพรวมของทริปที่แล้ว มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็จะเป็นภาพประทับใจ ที่สาวตุ้มภูมิใจนำเสนอนะคะ ทุกคลิป ทุกสถานที่ที่พี่สาวตุ้มไปเที่ยวมา ก็จะนำมาให้เพื่อนๆได้ชม และก็พยายามตัดต่อให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รับชมภาพที่สวยแล้วก็ ตื่นตาตื่นใจนะคะ ทริปนี้ก็เช่นเดียวกัน สาวตุ้มมีความภูมิใจที่จะให้เพื่อนๆได้ชม นี่เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ สาวตุ้มจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เดือนธันวานะคะ โดยประมาณที่จะมีหิมะขาวโพลนนะคะ แต่การเดินทางอาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าหิมะ หรือน้ำแข็งทำให้ลื่นนะคะ พี่สาวตุ้มต้องใช้ความระมัดระวังในการเดิน เพราะฉะนั้น คิดว่านะ พี่สาวตุ้มวางแผนเอาไว้ว่า เดือนธันวาถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ สาวตุ้มจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเพื่อนๆก็จะได้ชมภาพบรรยากาศสวยงามที่ขาวโพลนไปด้วยหิมะนะคะ สาวตุ้มยังเดาไม่ออกว่าหิมะที่นี่จะเป็นเช่นไรนะคะ จะเป็นภาพแบบไหน สะพานที่พี่สาวตุ้มเดินไม่ทราบจะเดินได้หรือเปล่า จะมีการทำความสะอาดไหม จะนาหิมะที่ตกลงมาจะกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วมีความอันตรายในการเดินทางนะคะ ก็ต้องมาพิสูจน์กันอีกทีหนึ่ง และเขาจะเปิดให้เข้าชมหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าเขาเปิดพี่สาวตุ้มก็พร้อมที่จะมาและนำเสนอเพื่อนๆนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ที่ประเทศที่พี่สาวตุ้มพำนักอยู่นะคะ จะมีบรรยากาศสวยงามไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาว แม้กระทั่งหน้าฝน จะต่างอยู่อย่างหนึ่งคือหน้าฝนถ้ามันหนาวแล้วเนี่ยมันจะหนาวมาก แต่ถ้าเป็นหิมะก็คือเปียกก็เปียกหิมะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกับเปียกฝนนะนะคะ ก็น้ำเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันเปียกคนละอย่างนะคะ แล้วพี่สาวตุ้มจะนำเสนอนะคะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสวยๆที่จะตามมา สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ